คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในวันนี้เขาคิดอะไรกับคุณมาดูกันค่ะ เขารู้สึกกับเราในตอนนี้ เหมือนกับว่าเขามีความคาดหวังบางอย่างกับเรานะ อาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่ลึกๆ แล้วค่อนข้างมีความคาดหวังในความสัมพันธ์หรืออะไรที่เราเป็นสำหรับตอนนี้การที่เขาคุยกับเราก็แสดงออกทุกอย่างด้วยความรู้สึกของเขานั่นแหละเหมือนมันใช้รักนำทางหรือว่าใช้อารมณ์ความรู้สึกนำทางไม่ได้มีอะไรบังเอิญในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้คุยคั่นเวลาก็คือเขารู้สึกกับเราจริง ๆ แหละ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อสำหรับเขาสำหรับเขามองว่ายังคงต้องเรียนรู้กันต่อไปนะ ยังไม่ได้คิดว่าจะตกลงปรงใจหรือว่าจะเป็นเราทันทีในตอนนี้เห็นเขาก็ยังคงพร้อมที่จะเปิดโอกาสหรือถ้าใครเข้ามาก็ยังมีโอกาสให้แบบคนอื่น ๆ ได้เรียนรู้อยู่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้น แต่ถามว่าตอนนี้เขาชอบเราไหมก็ค่อนข้างที่จะชอบมากเลยค่ะสาว